สวัสดีค่ะ เรากลับมาใน challenge นะคะ กินเที่ยวเขตพระนครนะคะ คราวนี้จะเป็นคาเฟ่ที่ 7 แล้ว ตอนนี้เราพามาเที่ยวก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ผ่านมาหลายทีแล้วตรงนี้นะคะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังของเรานี่เอง ผ่านมาหลายรอบแล้ว ยังไม่เคยแบบแวะเที่ยวหรือแวะแบบดูตรงนี้สักทีนะคะ แบบผ่านตลอดไม่เคยได้แบบตั้งใจดูเนาะ ก็คือตรงนี้มันมีความสำคัญนะคะ ก็คืออย่างที่เราเคยบอกว่ามันเป็นหลักกิโลเมตรที่0ด้วยเนาะ ก็คือนับจากตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยจอมพลป.แล้วนะคะ ก็คือวันที่ 24 มิถุนา 2482 นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีความสูงเนาะของเนี่ยตัวสีนะคะ สีด้านเนี่ยสูง 24 เมตรนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเลข 24 เนาะของวันที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ วันที่ 24 มิถุนา 2475 แล้วก็จะมีเนี่ยเลข 75 นะคะ ก็จะมีความสำคัญก็คือเป็นปืน 75 กระบอกนะคะ ที่ทิ่มลง ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหน ตอนแรกเราก็มองไม่เห็นเหมือนกัน มันคือตรงเนี้ยค่ะ ตรงโซ่ ตอนนี้รถวิ่งผ่านพอดี เอาใหม่ เดี๋ยวรอรถโล่งๆนิดนึงกันนี่นะ ตรงโซ่ค่ะ ที่เป็นตัวโค้งนะ ด้านล่างเลยที่ติดกับพื้นถนนนะคะ เป็นตอตอไม่ใช่ตออะไรนะ นั่นคือกระบอกปืนนะคะ ที่ทิ่มลงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ 75 นะคะ ของปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เป็นพศ
2475
ใช่ เป็นเลขท้ายนะคะ 75 เนี่ย แล้วก็เลข 3 ค่ะ 3 ก็คือเนี่ย อนุสาวรีย์เนี่ยสูง 3 เมตรนะคะ แล้วก็หนัก 3 ตันค่ะ ซึ่งเลข 3 มีความสำคัญยังไง ก็คือเลข 3 เนี่ยเป็นเลขของเดือนนะคะ ซึ่งมันคือเดือนมิถุนายนใช่ไหมแต่ว่าถ้านับตามแบบของไทยอะค่ะ มันจะเป็นเดือน 3 เนาะ ถ้านับแบบนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าทุกส่วนเนี่ยของอนุสาวรีย์เนี่ยคือมีความสำคัญ แล้วก็เขาสร้างตามแบบหลักพศหรืออิงแบบความสำคัญเนี่ยทุกๆส่วนเลยนะคะ ค่ะปีกทั้ง 4 ด้านนะคะ ก็แสดงถึงบุคคลนะคะ ในคณะราษฎรจะประกอบไปด้วยทหารตำรวจนะคะ พ่อค้าและก็ประชาชนนะคะ ส่วนตรงกลางค่ะ จะเป็นสมุดไทยนะคะ ที่สื่อถึงรัฐธรรมนูญนะคะ ประดิษฐานบนพานแว่นฟ้านะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
อันนี้เราทำคลิปไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราแค่มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ค่ะ
ใช่ค่ะเราผ่านมาเที่ยวเฉยๆ เดี๋ยวเราจะพาไปกินค่ะ แล้วก็พาไปชมถนนต่างๆนะคะ บริเวณนี้ ค่ะและถัดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ถนนอีกหนึ่งถนนที่มีความสำคัญนะคะ บริเวณนี้ก็คือถนนดินสอค่ะ จะอยู่ด้านหลังเรานี่เองนะคะ ถนนดินสอ ก็อย่างที่บอกคือถ้าตรงไหนที่มีป้ายเนี่ยแสดงว่าจุดนั้นมีความสำคัญนะคะ ถนนดินสอก็เช่นกันค่ะ มีป้ายเหมือนกันนะคะเผื่อใครแบบไม่รู้หรือว่าเพิ่งเดินผ่านมาเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกเลยว่าถนนดินสอนะคะ ชื่อเดิมเนี่ยถนนบ้านดินสอเป็นสร้างตั้งแต่รัชกาลที่ 5 นะคะ ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ 14 ค่ะ พฤศจิกายนนะคะ 2541 ค่ะ การตัดถนนดินสอเนี่ยเพื่อให้เป็นสำหรับประชาชนนะคะ รวมถึงแบบรถม้าได้ใช้สัญจรไปมานะคะ แล้วก็แต่เดิมเนี่ยตรงนี้มันเป็นตรอกดินสอเนาะก็คือทำไมถึงชื่อตรอกดินสอ ก็เพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาทำดินสอกันจริงๆนะคะ ตรงถนนบริเวณนี้นะคะ
แต่มันคือดินสอไม่ใช่ดินสอที่เราเขียนในปัจจุบันนะมันเป็น
มันเป็นดินสอแบบ
ดินสอพองหรือว่าไอ้ที่เขียนกระดานชนวนใช่
ใครที่เคยดูแบบว่าโบราณโบราณอ่ะใช่เป็นดินสอแบบนั้นนะคะ ที่แบบยังทำอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วเนาะก็ยังเป็นคงใช้เป็นชื่อถนนดินสอนะคะ ให้แบบว่าระลึกถึงว่าแบบมีความสำคัญอยู่เนาะถนนดินสอนะคะ ก็จะเริ่มตรงนี้เลยตั้งแต่เนี่ยเสาชิงช้านะคะ ไปจนถึงถนนพระสุเมรุนะคะ ซึ่งถ้าใครสามารถเดินไปตรงนี้ถนนดินสอเดินไปนิดนึงก็จะเจอแล้วร้านนมมนเผื่อแบบใครมาทานขนมปังแบบทานนมแถวนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทางถนนพระสุเมรุนะคะ เดี๋ยวจะพาไปป้อมพระสุเมรุด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะของกินแถวเนี้ยเยอะมาก มีทั้งที่ท่องเที่ยวและที่กินนะคะ แล้วก็ถนนเส้นเนี้ยยาว 820 เมตรนะคะ ยาวมากๆ แต่ว่าสามารถเดินได้ค่ะไปเราไปเดินเที่ยวกัน
เราไม่ได้เก่งนะคะแต่เราอ่านตามป้าย
ใช่ค่ะ
<laughs>
นี่หรือว่าถ้าไม่เดินเที่ยวแบบเราอ่ะ สามารถเที่ยวแบบขี่จักรยานเที่ยวก็ได้ค่ะ เราสามารถเที่ยวได้หลายแบบค่ะ
อันนี้เขาน่าจะเป็นมาราธอนแข่งออกกำลังกายนะเกด เออ
อุ้ยมีน้องด้วย มีน้องหมาด้วยทุกคน
เออ
เดินเลยถนนนี้สองมานิดเดียวค่ะ ยังไม่ถึง19แล้วจริงๆ จะเจอเนี่ยค่ะ บริษัทธนบุรีประกอบ รถยนต์จำกัด แต่ว่าไม่ได้ขายรถยนต์นะคะ อันนี้คือรู้เรื่องเมืองไทยเนี่ย ร้านหนังสือริมขอบฟ้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้ มีโปรโมชั่นอยู่ ร้านหนังสือมือสองของมันต้องมีนะคะ มีแบบว่าเล่มละ20 25 30 น่าสนใจมากเผื่อใครแบบเป็นคอหนังสือเป็นหนอนหนังสือ เข้าไปจับจองได้นะคะ เดินมานิดนึงนะคะ เจอป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ ขอบคุณมากเลยที่แบบทำป้ายทำให้เราแบบได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ สร้างโดยศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ เป็นผู้ออกแบบนะคะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะคะ โดยคณะราษฎรนะคะ ก็ 2475 นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามีปืนนะ 75 กระบอกทิ่มอยู่นะคะ ที่เราถ่ายแล้วให้ดูเนาะ ความสูงก็คือทั้งหมด 24 เมตรนะคะ ของปีกทั้ง 4 ที่เราบอกไปเนี่ยค่ะ ใครที่แบบไม่ได้อ่านมาหรือแบบไม่ได้ศึกษามาสามารถมาศึกษาได้จากตรงนี้เลยนะคะ ทุกๆที่แบบมีการเรียนรู้ให้คุณศึกษาอยู่ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวกันต่อ เราเดินจากถนนดินสอนะคะ ที่ตรงป้ายตรงนู้นเนาะมาเนี่ยข้ามมาครึ่งทางแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะข้ามต่อไปนี่ค่ะ ตรงไปต่อทางนู้นเลย ถนนดินสอนะคะ ที่บอกแล้วคือจะยาวไปถึงสุดนู้นเลย ก็คือจุดสังเกตก็คือฝั่งนี้นะคะ จะเป็นโรงเรียนสตรีวิทยานะคะ
พี่ไปแล้วนะ
นี่ไปค่ะ และข้างโรงเรียนก็คือมีแมคโดนัลล์นะคะ เปิด 24 ชั่วโมง เดินมาค่ะ เจอป้ายแล้ว โรงเรียนสตรีวิทยานะคะ มันต้องมีความสำคัญมั้ยมันถึงมีป้าย เพราะว่าก่อตั้งตั้งแต่ 2443 นะคะ สมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่เหลือทุกคนแบบ
มาอ่านเอง
มาดูได้ใช่ค่ะ ก็คือเป็นโรงเรียนที่แบบมีความเก่าแก่อยู่มานานมากแล้วนะคะสำหรับโรงเรียนสตรีวิทยาค่ะ ไปค่ะ ข้ามมาถนนดินสอแล้วไปค่ะ เดินไปกันต่อ
นี่เอาจริงๆไม่ได้ยาวมากนะเพิ่งจะถึงอยู่แล้ว ดูเหมือนไกลแต่ไม่ยาว
เดินได้นะคะทุกคนไม่ต้องนั่งรถนะคะ ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนะคะ มีนี่ค่ะ อาภรณ์พาณิชย์ เป็นแบบตึกเก่าโครงสร้างยังแบบสวยอยู่เลยอะแต่เราไม่รู้ว่าแบบว่าเขาเปิดเป็นอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าสวยอะ หน้าโรงเรียนนะคะ ตรงต้นไม้เนี่ยเราก็ว่าตู้อะไร ตู้ตรวจเทศกิจที่นะคะ และตู้รับเรื่องร้องทุกข์นะคะ นี่ เผื่อใครมาร้องทุกข์นะคะ ใส่ไว้ <laughs> จะมีใครรับเมื่อไหร่นี้ไม่รู้นะคะ เดินมานิดนึงค่ะ เจอร้านขนมแม่อุดมค่ะ เป็นแบบขนมไทยนะคะ มีกล้วยด้วย มีขนมชั้น มันไม่ใช่ขนมชั้นนะคะ
ก็ถึงเลย
มันคือข้าวเหนียว
นี่ค่ะ
นี่นะคะ ตอนแรกนึกว่าขนมชั้นไม่ใช่ มันคือเป็นข้าวเหนียวอ่ะ เป็นข้าวเหนียวสีเขียวๆเผื่อใครอยากลองนะคะ ร้านขนมแม่อุดมนะคะ เลยโรงเรียนมันนิดเดียวเอง สูตรกันนะคะ
แต่ไม่ใช่อ่ะมันแข็งหน่อย
มันเหมือนข้าวเหนียวที่แบบ ไม่ได้สุกทั้งหมด มีความกรุบๆนิด
ใช่เคยกินในร้านรถเข็น
ๆแต่รสชาติเหมือนข้าวเหนียวมูน
แต่อันนี้น่าจะดังแหละ
ใครรู้ชื่อหรือรู้ว่ามันคืออะไรช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ
เพราะเห็นคน ขับรถมาแล้วก็จอดหยิบถุงนึงแล้วไปเลยอะ โอเคค่ะ
นี่เดินมาเจอถั่วทอดสูตรโบราณนะคะ เจ้าเก่าไป ดูซิมีถั่วอะไรบ้าง ดูขายยังไงคะ
นะ
ขายยังไงคะ
แม่ถุงละ20
ถุงละ20
ใส่เกลือหน่อยนะ
ค่ะ
นี่
original
นี่ข้างในมีทำ อ๋อทำตรงนี้เลยเหรอะคะ
โอ้แถมด้วย
นะ
โหนี่ไงมีที่
อะไรนะ
ทำตรงนี้เลยใช่ไหมคะคั่วถั่วเลยใช่ไหมคะ
อย่าตรงนี้เลยพูดตรงนี้เลยสดๆเนี่ย
อ๋อ
หอมมาก
สองถุงพอเหรอ
ค่ะ อันนี้ก็ได้
จ้ะ
เดินมานิดเดียวนะคะ อย่างที่บอกคือแบบถ้าใครไม่เดินแวะซื้อขนมมาเดินแป๊บเดียวถึงเลยมาเจอสะพานวันชาตินะคะ ก็จะเป็นเนี่ยที่รู้แล้วว่าเนี่ย หมดแล้วถนนดินสอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถนนพระสุเมรุกันต่อไปด้านนี้ ไปแบบเดินเรียบวัดบวรนะคะ เดี๋ยวไปดูแบบอีกคาเฟ่ที่เราจะแบบหาอะไรทานกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปป้อมพระสุเมรุต่อด้วย ถนนพระสุเมรุนะคะ เดินมานะคะ ก็จะมีอีกคาเฟ่หนึ่งนี่แพทคาเฟ่โบราณนะคะ อยู่ตรงหัวมุมถนนเลยนี่ ค่ะก็จะเจอโรงเรียนวัดบวรนะคะ แล้วก็ที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนะคะ ก็คือกำแพงพระนครนะคะ แล้วก็ประตูเมืองนะคะ หน้าวัดบวรนิเวศวิหารนั่นเอง ตรงนี้นะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเนาะที่อันนี้เขายังแบบอนุรักษ์ไว้ให้เราได้ดูนะคะ เป็นประตูเมืองเป็นกำแพงเมืองเนี่ยที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าตั้งแต่อันเนี้ยกำแพงเนี่ยตั้งแต่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะคะ ที่มีทั้งหมด 14 ป้อมเนาะที่สร้างไว้แบบว่าปกป้องพระนครนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นประตูเมืองที่ยังหลงเหลืออยู่ที่เดียวนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนวัดบวรนิเวศวิหารเลย ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมดู เขายังอนุรักษ์ไว้ให้เราดูอยู่นะคะ เจอป้ายอีกแล้วแต่เป็นป้ายน้อยๆนะคะ เป็นแบบเนี้ยป้ายแผนที่ย่อมย่านบางลำพูนะคะ
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ you are here นี่
นี่เห็นไหมแยกสะพานวันชาติ
ใช่ไหมแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ
ถนนแยกบางลำพู นี่สะพานฮงอุทิศเหรอ นี่ค่ะเราจะไปถึง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปป้อมพระสุเมรุเนาะแล้วก็สวนสันติชัยปราการติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ใช่ นี่เราเดินเที่ยวได้หมดนะ จริงๆเราเคยคิดว่ามันแบบ
มันไกลมันเดินยากอะไรเงี้ย
มายากมากแล้วไกล
เดินได้
ขอบคุณโควิดที่ทำให้ เราได้เรียนรู้แผนที่
ได้หันมาเที่ยวไทย เดินมาค่ะ เรามาดูประตูตรงใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเราบอกแล้วใช่ไหมว่ามีทั้งหมด 14 ป้อมนะคะ แล้วก็เราพาไปดูแล้วป้อมนึง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกป้อมนึง แต่ตอนนี้เรามาอยู่ตรงประตูค่ะ ตรงนี้เป็นแบบประตูที่มีทั้งหมด 16 ประตูนะคะ ประตูใหญ่เนาะ แล้วก็จะมีประตูเล็กอีก 47 ประตูนะคะ ตรงนี้คือแบบทุกคนแบบคิดว่ามันแบบว่าเดินผ่านไปผ่านมาเฉยๆ มันคือ ประตูและกำแพงพระนครนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่อย่างที่เราบอกเนาะ เพราะว่าสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ใช่ไหมคะ จนถึงรัชกาลที่4จนมาถึงรัชกาลที่5เนี่ยเราเริ่มแบบมีการสัญจรทางแบบถนนทางรถอะไรเงี้ยแล้วก็มีทางรถม้าอะไรเงี้ยท่านก็เลยเนี่ยเหลือเอาไว้ให้แบบเป็นอนุรักษ์ไว้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงอื่นก็คือตัดทำเป็นถนนหมดแล้วเพื่อความเจริญของบ้านเมืองเรานะคะนี้นะคะ เป็นเนี่ยประตูด้านในก็คือเป็นบ้านเรือนแบบปกติคือเขาอนุรักษ์ไว้แค่ตรงนี้เลยตรงประตูกำแพงนะคะ เห็นไหมคะว่า ก็มีคนมาแบบว่าอ่านอยู่เขาก็เดินผ่านไปผ่านมาตรงนั้นก็จะมีป้ายเป็นแบบติดอยู่ตรงประตูเลย
อืม แต่ก่อนเราก็ว่าเราเคยเดินมาถนนเส้นนี้หรือเปล่าหรือจะผ่านแต่เราไม่เคยสังเกต
เคยมาวัดบวรแต่ว่าก็คือผ่านเลย
เอ
เคยผ่านไปเลย ไม่ได้แบบว่าสังเกต
แล้วเนี่ยมองไปอีกนิดเดียวก็จะเห็นอ้อมพระสุเมรุแล้วนะ ถนนไม่ไกลเลยนะ เหมือนแบบ เดินได้ทุกคน
เดินได้อะดูเหมือนกว้างถนนแต่ว่าเฮ้ยเดินได้เรื่อยๆเลย แล้วก็วันนี้แบบว่าไม่มีแดดนะคะ
อืม
เดินสบายมาก
เออ ถนนก็ไม่ได้แคบมากนะ ดูดิดูโล่งแล้วก็สวยด้วย ทัศนียภาพก็ดี
ณ บวรเข้ามาแล้วดูสิ นี่ กาแฟร้อนเย็นครบมากค่ะ ช็อกโกแลตก็มี เกดสั่งนี่ไปชาไทยเย็น ของพี่อ้านเป็นชาดอกกาแฟ แต่มาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ขนม signature นี่บราวนี่ณบวรค่ะ เราสั่งแบบธรรมดาไปนะ หรือว่าใครอยากเพิ่มไอศครีมก็ได้ โยเกิร์ตก็มี ชาดอกกาแฟมาอย่างรวดเร็วค่ะ นี่ บราวนี่ณบวรนะคะ signature ของร้าน จะเป็นแบบบราวนี่สไลด์เป็นแท่งๆอย่างเงี้ย ชาไทยเย็นมาแล้ว
แป๊บนึง ไม่ได้
ครบแล้วนะคะ ทั้ง3อย่างของเรา ชาไทยเย็น ชาดอกกาแฟ นี่ แล้วก็บราวนี่ณบวร
ความร้อนยังร้อนอยู่เลย เสียงนะ เสียงเกตลินชาได้แบบ นะคะ
ละมุน
วางไปเลยนะเมื่อกี้ตากล้องดูไม่ได้
ค่ะ
มาไหน
มาชิมบราวนี่ณบวรกันค่ะ เข้มข้นมาก หน้าจะกรอบๆนิดนึงแล้วก็เนื้อจะแบบหนึบๆแน่นๆ ก็ชิมชาดอกกาแฟพี่อั้น หอมอ่อนๆ ด้วยความที่บราวนี่ค่อนข้างหวานชาก็เลยจะ ไม่มีรสเท่าไหร่ ก็เข้ากันได้ดีนะคะชามันแบบหอมอ่อนๆอ่ะ
มีกลิ่นกาแฟไหม
นิดๆบางๆ ได้อยู่กินกับบราวนี่โอเค ตัดกลับมาที่ ชาของเรา <laughs> หวานเจี๊ยบ
ร้อนและเย็นรวมกันเหรอ
โอเคค่ะ กินต่อแล้ว พอแล้วค่ะ อิ่มเรียบร้อยค่ะสำหรับคาเฟ่ ณ บวรนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดบวรเลยนะคะ หาไม่ยากเลยเดินมานิดเดียวอย่างที่เราบอกเดินตามมาแบบเดียวเจอเลยบราวนี่อร่อยแบบเข้มข้นมากชาของพี่อั้นชาดอกกาแฟเนาะหอมหอมอ่อนๆของเราชาไทยเย็นแบบหวานไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคอยู่สดชื่น
โอเค
ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อแล้วใครชอบกดไลค์กด subscribe ติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อที่ต่อไปเป็นที่ที่ 8 แล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูคาเฟ่ที่ 8 ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นที่ไหน อยู่แถวๆนี้แหละ ไม่ไกลกดติดตามไว้ด้วย